สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมนะครับชัยยศ จิวางกูลนะครับก็วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของตลาดหุ้นนะครับในภาพของทางด้านเทคนิคนะครับของตัวเซตด้วยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ที เอฟ เอ็กซ์ ด้วยนะครับแล้วก็ทองคำด้วยนะครับก็ ขอให้นักลงทุนได้ติดตามกันนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับในส่วนของทางด้าน ตัว Set Index ก่อนนะฮะว่าเรามองทิศทางยังไงนะฮะ ก็ Set Index นะครับโดยรวมเนี่ยภาพภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะฮะถ้าใครได้ติดตามเรามาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ เราจะวาดรูปตัวเส้น trend line นะครับสองเส้นนี้ให้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะเพื่อ ตรงนี้ทำไมต้องวาดนะฮะเพื่อให้เป็นกรอบของการตัดสินใจนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยตัวดัชนีเนี่ยอยู่ในทิศทางไหนนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นต่อเนื่องเลยนะฮะ นี่เป็นตัว trend line นะฮะ นี่ใครได้ติดตามกันก็คงจะเห็นภาพตรงนี้คล้ายๆกันหมดนะฮะทีนี้ตัวนี้มันเป็นระยะกลางนะครับซึ่งตอนนี้ระยะกลางก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะก็คือยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับส่วนระยะสั้นๆนะฮะ ช่วงวันก่อนนะครับหลังจากที่ดัชนีเนี่ยมีการทรุดตัวลงไปนะครับต่ำกว่าเส้นสิบวัน เล็กน้อยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ปรากฏว่าสามารถดีดกลับขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการ rebound ขึ้นมาเนี่ยยืนเหนือเส้นสีฟ้าเห็นไหมฮะ ถ้าใครสังเกตดีๆนะฮะตอนนี้ดัชนีเนี่ยยืนเหนือเส้นสีฟ้ามาได้ต่อเนื่องเห็นไหมสีฟ้านี่คือตัวเส้น อี เอ็ม เอ สิบวันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับให้กับนักทุนบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาดูในวันนี้นะฮะอันนี้คือเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบวันซึ่งผมใช้เป็นตัวเกณฑ์ในช่วงนี้อยู่นะครับต้องบอกว่าไม่ได้ใช้สิบวันทุกทุกทุกช่วงทุกขณะหรือทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวดัชนีใช้เส้นสิบวันแล้วมันสามารถที่จะ รองรับแรงตกกระแทกได้ต่อเนื่องผมก็เลยใช้ตัวเส้นนี้เป็นตัวอิงนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้ผลดีนะครับซึ่งการ rebound ขึ้นมาตรงนี้แน่นอนก็ทำให้ตัวดัชนีเนี่ยกลับมาสู่เป็นทั้งแนวโน้มระยะกลางก็เป็นบวกระยะสั้นก็เป็นบวกอยู่นะฮะอันนี้เราก็ยังไม่ได้ อ่าไม่ได้ติดใจอะไรก็คือยังยังคงมองว่าเป็น sideway up นะครับ แล้วก็อ่าอย่างที่เรียนไปนะครับก็คือถ้าไม่หลุดเส้นสิบวันตรงนี้นะครับตรงบริเวณสัก หนึ่งพันสามร้อย จุดตรงนี้นะฮะเรายังคงมองอ่าเป้าหมายรอบนี้เนี่ยอยู่บริเวณแนวนี้นะครับ เป็นบริเวณแกลบนะฮะ หนึ่งสามหกศูนย์ นะฮะอันนี้เป็นแนวที่เราพูดคุยกันมานานแล้วนะฮะแต่ว่าข้อแม้คือผมขออย่างเดียวคือคุณอย่าหลุดเส้นสิบวันคือเส้นสีฟ้านี้นะครับใครที่อยาก run trend ก็ก็ run ได้นะฮะ แค่นี้นะฮะส่วนระยะสั้นๆอ่ะโอเคถึง ขึ้นมายืนเส้นสิบวันแล้วมองยังไงต่อนะครับคือ indicator เนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ว่า ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่ามันมีสัญญาณของการทำ divergence แฝงอยู่ในนี้นะฮะก็คือตัว high ของดัชนีเพิ่มขึ้นแต่ว่า ตัว high ของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันลดลงมันเป็นการทำ divergence นะครับเพราะนั้นแน่นอนนะครับมุมมองวันนี้เรายังคงมองบวกนะครับคือขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมนะฮะ high เดิมคือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับหรือให้กรอบเอาไว้ก็คือประมาณ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งสามสามศูนย์ ครับถึงหนึ่งสามครับหนึ่งสามสามห้านะฮะอันนี้จะเป็นกรอบสำหรับวันนี้นะครับเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็เรามองว่าน่าจะมีการสลับอ่อนตัวลงมานะครับก็คือวันนี้กลยุทธ์ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมีการดีดตัวขึ้นไปสำหรับคนสำหรับคนเล่นไวๆนะครับต้องคือเล่นแบบ trading นะฮะก็คือมีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็เน้นการ ขายทำกำไรออกมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะในการ ย่อตัวนะครับก็ดูจังหวะในการซื้อคืนนะครับลักษณะของการเล่นระยะสั้นๆจะเป็นแบบนี้มาต่อเนื่องนะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับส่วนกลยุทธ์ระยะยาวก็อย่างที่เราเรียนไปนะครับ เป้าหมายคือหนึ่งสามหกศูนย์ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าห้ามหลุดเส้นสิบแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัว ดัชนีนะครับทั้งระยะสั้นมองยังไงระยะกลางๆถึงยาวมองยังไงนะครับก็ น่าจะครบถ้วนนะครับก็อัปเดตให้คือจริงๆถ้าใครได้ตามกันจะบอกว่าผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนกลยุทธ์แล้วก็เปลี่ยนวิธีมุมมองนะผมยังมองแบบนี้มาตลอดนะครับประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะฮะก็ก็มองแบบนี้ตลอดนะเพราะนั้นเอ่อก็อย่าเพิ่งเบื่อกันว่าเอ๊ะทำไมมาฟังทุกวันก็ไม่ได้เปลี่ยนกลยุทธ์ผมว่าถ้าเปลี่ยนทุกวันอันเนี้ยมันมันจะดูแล้วแปลกๆนะ <laughs> คือแบบเหมือนไม่มีเกณฑ์อะไรที่ชัดเจนนะฮะอันนี้คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะก็ยัง run run trend อะไรขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าภาพระยะสั้นๆอาจจะมีความผันผวนของเรื่องของอ่า divergence เกิดขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพของ ทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะ โอเคทีนี้เรามา ต่อกันครับในภาพของ ตัว หุ้นที่แนะนำนะฮะวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว เค ซี อี นะฮะ เดี๋ยวผมมาให้ดู อันนี้นิดนึงอ่ะโอเคเป็นตัว เค ซี อี นะครับ แล้วก็ตัว All นะครับ All Inspire นะฮะโอเค อ่ะทีนี้มาดูตัวแรกนะครับคือตัว เค ซี อี ก่อน อันนี้เราก็แนะนำมาหลายรอบนะฮะต้องต้องต้องบอกแบบนี้นะฮะก็แนะนำแบบ เอ่อ เล่นเหมือนแบบขึ้นไปก็ขายลงมาก็ซื้อนะครับเพราะว่าตัวดัชนีเนี่ยไอ้ตัวโทษทีครับตัว ตัวกราฟของ เค ซี เนี่ยมันยังเป็นลักษณะแบบ sideway up ก็คือมีมีลักษณะของการยก high ยก low นะฮะ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูจะได้เห็นภาพชัด อ่าแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นยานยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นไปแบบนี้นะครับเพราะนั้นภาพตรงนี้เราก็แน่นอนพอย่อลงมาถึงบริเวณใกล้แนวรับตรงนี้เราก็แนะนำซื้อนะครับเดี๋ยวพอขึ้นไปใกล้ๆตรงนี้หรือแนวแนวต้านที่เรามองกันไว้เราก็ดูจังหวะในการขายนะครับส่วน indicator ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ยัง ปรับตัวขึ้นนะครับก็ยังเป็น แนะนำซื้อตามสัญญาณเทคนิคได้นะครับ โอเคแนวรับนะครับมองไว้ที่ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับแนวต้าน สิบแปด บาทแล้วก็ สิบแปดจุดห้า นะครับส่วนจุด cut loss ที่ สิบหกจุดแปด นะฮะอีกตัวหนึ่งเป็นตัว All Inspire นะครับก็เป็นตัวที่เราเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้เช่นกันนะครับแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังชอบรูปแบบ pattern ของตัวกราฟอยู่นะฮะก็คือตัวกราฟเนี่ยเป็นลักษณะของการกลับตัวนะฮะ อ่าแบบ invert head and shoulder นะครับอันนี้เป็นตัว neckline นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ ตัดตัว neckline ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทำไมมันไม่ติดอ่า อ่ะโอเคอย่างนี้ดีกว่าอ่ะตรงนี้ตัดตัว neckline ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ราคาก็ขึ้นมายืนเหนือเส้นสิบวันได้นะครับแล้วก็มี volume เข้ามาสนับสนุนชัดเจนเลยนะฮะก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ แนวรับนะครับสามบาทยี่สิบสี่นะครับแนวต้านสามบาทสี่สิบนะฮะแล้วก็สามบาทห้าสิบนะครับส่วนจุด cut loss ที่สามบาทสิบหกนะครับ โอเค ถัดไปนะครับเรามาดูนะครับในส่วนของตัวเซ็ตห้าสิบนะฮะเซ็ตห้าสิบ อ่าซีรีส์ M นะฮะว่าเรามีมุมมองยังไงนะครับ เซ็ตห้าสิบ M ยี่สิบนะฮะ โอเคอ่ะเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวเซ็ตห้าสิบนะฮะ เอา volume ออกนิดนึง ภาพรวมของตัว เซ็ต ห้าสิบ ก็ล้อไปกับทางด้านดัชนีนะครับก็คือเป็นลักษณะ sideway up นะฮะทิศทางขาขึ้นนะฮะราคาตัวดัชนีเมื่อวานนี้มีการวันก่อนฮะลงมาปิดต่ำกว่าเส้นสิบวันแต่ว่าเผลอว่าวันเดียวปุ๊บมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับวันก่อนก็คือคล้ายๆกับหลายๆครั้งที่ผ่านมาคือเนี่ยพอแดงลงมาปุ๊บมันเด้งกลับแดงลงมาปุ๊บเด้งกลับแดงมาปุ๊บเด้งกลับเพราะฉะนั้น ภาพของครั้งนี้เนี่ยเราก็มองลักษณะคล้ายๆกันก็คือน่าจะมีภาพของการ rebound ขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สำหรับตัวเซ็ตห้าสิบก็คล้ายๆกับตัวตัวตัวเซ็ตนะฮะคือยังมองวันนี้เนี่ยน่าจะขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้าน high เดิมตรงบริเวณนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้จะแนวต้านอยู่ประมาณสักแปดแปดสองนะครับถึงแปดแปดเจ็ดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูภาพจะดีกว่านะฮะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะฮะ อ่าโอเค นะฮะแนวต้านแนวต้านนะครับแปดแปดสองนะครับถึงแปดแปดเจ็ดนะครับส่วนแนวรับที่อ่าแปดหก เจ็ดนะฮะถึงแปดเจ็ดสองนะครับส่วนแนว cut loss ที่แปดหกศูนย์นะฮะอันนี้เป็น สำหรับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบนะครับตอนช่วงนี้ยังเน้นฝั่ง long นะครับใครที่เป็น position short นะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยมันยังเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปอยู่นะฮะ อ่ะมาตัวถัดไปนะครับเป็นตัวทองคำนะฮะเป็นซีรีส์ M อ่า จี โอ ซีรีส์ เอ็ม ยี่สิบ นะฮะเดี๋ยวเราไปสลับดูกราฟบ้าง จี โอ เอ็ม ยี่สิบ นะฮะ โอเคภาพคล้ายๆกันคล้ายๆกับ Set Index นะฮะก็คือเป็นภาพของ Sideway Up นะฮะ โอเคเป็นภาพ Sideway Up นะฮะแล้วก็ตัวทองคำยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้นะครับ ก็เลยก็ก็ยังเป็นทิศทางที่ดีนะแต่ว่า นิดนึงนะครับคือตรงนี้นะครับก็คือตัว indicator นะครับนั้นคุณจะเห็นว่าตัว indicator เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ เอส ไอ หรือว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี มันมีการทิ้งตัวลงนะครับซึ่งภาพของการ sideway up กับตัว indicator ที่มันทิ้งตัวลงตรงเนี้ยมันถือว่ามันขัดแย้งกันนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าทองคำก็ยังมองเป็นฝั่งขึ้นนะแต่ว่าภาพของระยะสั้นๆหรือการ trading ในวันเนี่ยมันจะมีความผันผวนจากเรื่องของ indicator ที่มันเริ่มมีการทิ้งตัวลงมานะฮะ อ่ะโอเคโทษทีนะครับต่อกันนะครับเพราะนั้นภาพของการสวิงมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะนั้นตัวนี้สำหรับตัวทองคำนะครับเราเน้นการเข้าซื้อนะครับในช่วงอ่อนตัวนะครับเน้นการเข้าซื้อในช่วงอ่อนตัวนะครับกรอบแนวรับนะครับเราจะให้ไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะฮะเป็นรองช่วงอ่อนตัวนะครับไม่ต้องไล่ราคานะครับส่วนแนวต้านมองที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้านะครับอันนี้แนวต้านแรกนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะครับแล้วก็คัดลอสนะครับกรณีผิดทางหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ลงมานะฮะ โอเคส่วนตัว block trade นะครับวันนี้มีสองตัวเช่นกันนะครับจะเป็นตัวราชบุรีนะครับแล้วก็ตัว อี พี จี นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟทางด้านเทคนิคของตัวราชบุรีก่อนนะฮะ ราชบุรีนะครับ โอเคราชบุรีนะครับ ก็ตามโดยโดยรวมนะครับก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับทิศทางการก็ยังเป็นช่วงของการกลับตัวแบบ sideway up นะฮะเป็นลักษณะยก high ยก low ขึ้นไปชัดเจนนะฮะ การดีดตัวขึ้นมารอบนี้ก็มี volume เข้ามานะครับ indicator ก็ชี้ขึ้นนะฮะเพราะนั้นเราก็มองว่าน่าจะมี ลักษณะของการเปิด long ได้นะฮะเพื่อเล่น block trade ได้นะครับแนวรับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเป็นภาพอย่างนี้นะครับจะได้เห็นภาพชัด แนวรับนะครับสำหรับตัวราชบุรีนะครับเรามองไว้ที่หกสิบห้าบาทนะฮะแล้วก็แนวต้านที่หกสิบเจ็ดแล้วก็หกสิบเก้านะครับแล้วก็จุด cut loss ที่หกสิบสี่บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของตัว อี พี จี นะฮะ อ่ะ อี พี จี นะครับ อันนี้เราบอกแนวรับแนวต้านไปก่อนนะครับแนวรับเนี่ยเรามองไว้ห้าบาทยี่สิบห้านะครับแนวต้านห้าบาทห้าสิบห้าแล้วก็ห้าบาทแปดสิบนะฮะส่วนจุด cut loss ที่ห้าบาทสิบนะฮะทีนี้เราไปดูภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับว่า อี พี จี ทำตัวทำภาพลักษณะยังไงนะฮะ อี พี จี นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างสวยนะฮะสำหรับภาพทางด้านเทคนิคนะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะของการกลับตัวแบบ invert head and shoulder ชัดเจนนะฮะแล้วก็ ตัวราคาเนี่ยมีการยืนเหนือเส้นสิบวันนะฮะ indicator ก็ชี้ขึ้นนะฮะโอเค นี่ก็ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของทางด้าน คำคำถามเข้ามาบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับปตท จี ซี นะฮะ วันนี้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นมาด้วยนะครับก็คิดอ่าอ่าเมื่อวานนี้นะที่บอกไปนะฮะก็ไม่หลุดเส้นสิบวันจริงๆนะครับสำหรับคุณอ่าเดี๋ยวคนแรกคุณ ฉัตรวรงค์นะฮะก็ไม่หลุดเส้นสิบวันจริงๆนะฮะนะที่เราบอกไปประมาณสี่สิบสามบาทเป๊ะเลยนะฮะก็ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ยังถืออยู่นะฮะถือต่อนะครับอ่าแนวต้านรอบนี้เนี่ยก็อาจจะไปมองแถวบริเวณไฮเดิมนะฮะประมาณสักสี่สิบหกบาทห้าสิบนะฮะ สวัสดีครับคุณลงค์คุณอ้อยประภานะครับคุณซินดี้นะครับคุณเพนสวัสดีทุกท่านเลย คุณจากกิจ ดับเบิลยู เอช เอ น่าเก็บเพิ่มไหม เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาแรงนะฮะ ผมมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าถ้าอยากจะเก็บเพิ่มนะครับก็อาจจะต้องดูจังหวะของการย่อตัวบ้างนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไล่ราคากันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ อาจจะรอจังหวะประมาณสักสามบาทยี่สิบนะฮะตรงบริเวณที่เขา เบรกขึ้นมานะฮะบริเวณนี้นะครับในการเข้าซื้อช่วงอ่อนตัวนะครับส่วนแนวต้านรอบนี้นะครับมองไว้ที่บริเวณสามบาทห้าสิบนะฮะ สัญญาณเทคนิคอะไรยังไม่ได้เสียหายนะฮะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ คุณมู่หลานนะครับสวัสดีครับ คุณสดใสนะฮะ ไอ อาร์ พี ซี มีโอกาสขึ้นสามบาทไหม อืมสัญญาณกราฟก็ยังพอได้ลุ้นนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้แม้จะหลุดออกมานะครับหลุดลงมาหลุดเส้นสิบนะฮะแต่ว่าก็ดีดกลับขึ้นมาได้นะครับมาปิดตรงบริเวณเส้นสิบพอดีเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ ก็ยังลุ้นต่อนะครับขึ้นไปอ่ะบริเวณสามบาทเลยนะครับบริเวณไฮเดิมเลยนะครับลุ้นต่อครับลุ้นต่อวันนี้ราคาน้ำมันขึ้นด้วยนะครับ คุณอ้อยณภาอ้อ ซี เค พี นะครับ ซี เค พี น่าจะเป็นอ่า น่าจะเป็นติดตามกันมานานเนอะเพราะว่าอันนี้ถ้าใครได้ติดตามกันผมก็แนะนำ ซี เค พี มาบ่อยนะฮะแล้วก็ไปออกรายการก็แนะนำมาต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัว ซี เค พี ก็หวังว่านักทุนนะครับก็น่าจะได้รับกำไรจากตัวนี้กันไปนะครับ อ่ะโอเค ซี เค พี เมื่อวานนี้ก็ปิดเกือบไฮเลยนะครับวันนี้ทำยังไงดีนะครับแนวรับเนี่ยมองไว้บริเวณสัก จริงๆตอนนี้มัน overbought แล้วนะฮะมันก็ไม่ค่อยอยากมาให้ราคาราคาเนี่ยเราเนี่ยนะ overbought แล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นการเข้าซื้อช่วงนี้ต้องบอกว่าคงไม่ใช่ไม้แรกๆเหมือนตอนที่ผมแนะนำมานะฮะคือแบบซื้อแบบสบายใจได้หน่อยช่วงนี้คงเป็นลักษณะของการ trading ต้องเน้นอย่างนี้นะครับ trading คือเก็งกำไรนะฮะแนวรับเนี่ยมองว่ามีอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ให้แนวรับสักสี่บาทห้าสิบนะฮะ แล้วก็แนวต้านสี่บาทเจ็ดสิบนะฮะส่วนจุด cut loss ที่สี่บาทสี่สิบนะครับ คุณซื้อตรงนี้ต้องมีจุด cut loss แล้วนะฮะเพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอ่า overbought แล้วนะฮะแล้วก็เราแนะนำมานานแล้วนะฮะไม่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 ได้พึ่งมาแนะนำในช่วงนี้นะครับต้องเรียนคุณอ้อยอย่างนี้นะฮะ เอสโซนะฮะ เอสโซก็ยังโอเคนะก็ก็ไม่ได้หลุดเส้นสิบนะฮะก็แนวต้านประมาณ high เดิมนะหกบาทยี่สิบนะฮะ สวัสดีครับคุณธนพัฒน์นะครับ คุณป้ายนะครับคุณเคซี่แคทนะฮะโอ้ทุกท่าน ดับเบิลยู เอช เอ ตอบไปแล้วนะคุณทัศนีนะครับคุณเพนถามแนวรับแนวต้านตัวท็อปนะฮะ อ่าเนี่ยลองสังเกตดูนะครับหลายๆตัวที่ผมเปิดขึ้นมาให้ดูนะฮะไม่หลุดเส้นสิบเลยนะฮะซึ่งถ้าไม่หลุดเนี่ยผมมองว่าไม่ไม่มีอะไรนะฮะก็คือยังยังเล่นได้ trading ได้อยากมีอยู่ถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้อยู่เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีย่อๆลงมาบ้างนะครับก็สักสี่สี่ ห้าสิบ สี่สิบห้าบาทนะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณสักสี่สิบแปดบาทนะฮะบริเวณไฮเดิมนะครับถ้าน้ำมันยังเป็นอย่างนี้ก็ก็ก็ยังแนะนำถือได้เนอะไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรถ้าราคาน้ำมันไม่หลุดสามสิบนะฮะผมว่ายังยัง ยังได้อยู่นะฮะ เอ็ม ที ซี นะฮะ เอ็ม ที ซี อาจจะมีย่อลงมานะเพราะว่าเมื่อวานนี้แท่งเทียนเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีการพักตัวนะครับแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้รุนแรงมากนะเพราะว่าไม่ได้แดงมากนะฮะ ก็มองว่าประมาณสักห้าสิบห้าแล้วกันนะครับเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็บริเวณไฮเดิมนะครับห้าสิบแปดบาทนะครับ แนวต้าน ดี แท็ก นะฮะ ดี แท็ก อ่ะตรงนี้มีสองแนวนะครับประมาณแถวสี่สิบสี่นะครับถ้าผ่านไปได้แถวประมาณสี่สิบหกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัว ดี แท็ก นะครับ เถ้าแก่น้อยนะฮะ อืมสวยเลยนะฮะสวยเลยนะครับตัวนี้เถ้าแก่น้อยนะครับถ้าคุณ C เค ซี Cap ใช่ไหมทีนี้ผม อ่ะ เค ซี Cap นะฮะถ้าอยากเล่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับใช้ตัวเส้นนี้เลย ผมเอาเส้นอื่นออกจะได้ดูง่ายๆนี่เลยเห็นไหมเส้นสีฟ้าผมบอกแล้วนะเส้นสีฟ้า <laughs> ผมก็ใช้อยู่ทุกวันนะฮะใครที่ติดตามก็คงทราบกันดีนะฮะก็คือเส้นสิบวันเนี่ยตอนเนี้ยมันรันเส้นสิบเห็นไหมมันย่อเส้นสิบปุ๊บเด้งย่อเส้นสิบปุ๊บเด้งเห็นไหมเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือผมมองว่ายังเล่น trading ได้นะฮะก็คือถ้าไม่หลุดเส้นสิบก็ยังยังไม่ได้มีอะไรยังเทรนยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะแต่ว่าตรงนี้นิดนึงคือมันขึ้นมาบริเวณแนวต้านเลยนะฮะ high เดิมแปดบาทแปดสิบเพราะนั้นวันนี้ถ้าเปิดมาแล้วยืนได้ไม่หลุดแปดบาทแปดสิบเก็งกำไรต่อนะฮะแล้วก็แนวต้านเนี่ยมองแถวบริเวณสักอ่าเก้าบาทสี่สิบนะฮะบริเวณนี้นะผ่านไปได้ก็แถวสิบบาทนะฮะเงื่อนไขคือวันนี้ ต้องยืนแปดบาทแปดสิบนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติหลุดลงมาแปดบาทหกสิบตรงนั้นอาจจะต้องยอม cut loss ออกไปสำหรับเล่น trading นะฮะเล่น trading แต่ถ้าเป็นการแบบ ซื้อมาแล้วถือ run trend เนี่ยให้ดูเส้นสิบคือแปดบาทยี่สิบนะฮะอันนี้ก็แนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ แผน B นะฮะ แผน B ก็เป็นภาพของการพักตัวนะฮะภาพมันยังไม่ได้ชัดเจนว่า คือคือภาพยังเป็นขาขึ้นแต่ว่าเห็นไหมฮะว่าสัญญาณมันแบบแฟลตอะมันยังพักตัวอยู่นะเพราะนั้นผมก็มองว่าน่าจะแกว่งๆนะนะครับกรอบก็คงประมาณสัก อ่าห้าบาทยี่สิบนะฮะแล้วก็ด้านบนจะเป็นประมาณห้าบาทเจ็ดสิบนะครับ ซี เค เหรอครับ อืม ซี เค ก็พอได้นะพอได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยพลิกกลับมายืนเส้นสิบได้แล้วนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็ได้อยู่นะฮะอ่าแนวรับ ประมาณสักสิบหกบาทแล้วกันนะฮะแนวต้านประมาณสิบเจ็ดบาทนะครับส่วนจุดคัทลอสนะฮะก็ใช้เส้นสิบนะประมาณสักสิบห้าบาทเจ็ดสิบแล้วกันนะครับ ซี พี โอ ไปได้ถึงไหนนะฮะ ซี พี โอ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังเป็นช่วงของการพักตัวนะครับ เพราะว่าราคาลงมาไหลต่ำกว่าเส้นสิบวันเห็นไหมฮะ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงภาวนาว่าให้มันยืนนิ่งๆสร้างฐานก่อนนะฮะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนการ rebound ขึ้นไปก็อาจจะไปติดบริเวณนี้หน่อยอ่า ประมาณสักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ประมาณแถวต้นทุนก่อนนะฮะ ส่วนจุดที่ถ้าไม่ไหวเลยนะครับ ก็ผมมองว่า ด้วยเป็นหุ้นใหญ่เนาะ ก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับ ประมาณสักหกสิบเจ็ดบาท ถ้าหลุดตรงนั้นอาจจะต้องพิจารณา cut loss กันละกันนะฮะ ซีโก้นะฮะ ซีโก้ตรงนี้แนวต้านเลยนะครับ ห้าบาท ห้า ห้าบาทสามสิบนะครับ วันนี้ถ้ายืน ห้าบาทสามสิบ ได้เปิดมาแล้วยืนได้ก็ follow ไปนะฮะ แนวต้านก็ประมาณ ห้าบาทแปดสิบ นะฮะ แล้วก็ถ้าหลุด ห้าบาทตรงนั้นเป็นจุด cut loss นะครับ สเต็กนะฮะ สเต็กแนวโน้มใช้ได้นะฮะเนี่ยก็ยืนเส้นสิบวันนะฮะก็เก็งกำไรได้นะครับแนวต้านก็ สิบห้าบาทหกสิบ แล้วก็สิบ อ่า สิบหกบาทนะฮะ แนวรับก็ประมาณสักสิบห้าบาทนะครับ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ โอเคครับก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับโดยรวมนะครับสัญญาณเทคนิคเรามองภาพวันนี้เป็นลักษณะของการขึ้นไปทดสอบไฮเดิมนะฮะ แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดนะฮะส่วน สัญญาณเทคนิคนะฮะจะเป็นในส่วนของตัว เค ซี อี นะครับแล้วก็ตัว All Inspire นะฮะโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ